เอ้าว่าสิถามเอื้อยอยู่ ว่าสิถามบ่แจ้งก็คือว่าบ่มีเวลา
หึ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้อยู่บ่นี้
เช็ดห้องน้ำให้เจ้าอยู่นี่
นะ
เอ้า เช็ดได้บ่ซั่นเนาะ
นี่อยู่แจ้เนี่ยก็ได้อยู่ ยังเข้าไปอยู่ แต่ห้องน้ำมันก็บ่ใหญ่
สิถามเอ้ย
เลย
ผู้ใหญ่เพิ่นเช็ดห้องน้ำให้เจ้าอยู่นี่ต่างหาก
แม่นแล้วเพิ่นว่าอยู่ในหันเพิ่นว่าเฮ็ด ห้องเก็บเครื่องก็ได้
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดให้หมดเลยวันนี้
แต่สิให้เดินท่อลงตัวนี้
แม่นเพิ่นว่ามันสิง่ายกว่า เวลาแขกคนมากก็ย่างมาทางนี้ก็เข้านี้เพิ่นว่า
อืม อืม
มันสิงามกว่า
อันนี้หันเอื้อยตั้งใจบ่ได้เพราะว่างบชวนโตค่าสร้างตัวนั้นก็บ่เตียงได้คุยกับสร้าง ว่าให้เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเอื้อยก็ต้องถ้าถามบ่เตียงเด้อ
โดยทางนี้นี่คันว่าสิเฮ็ดหันพ่อกับแม่เพิ่นรับผิดชอบเอง
อืมค่าสร้าง
แม่น
บล็อกแบกหยังเนาะ
เลย
เพราะแต่ว่าห้องตัวนี้หันเพิ่นสิไว้
เพิ่นว่าเป็นห้องเก็บเครื่องก็ได้
ทางผู้ใหญ่มาทางบ่ไล่
แม่น
บ่ได้อยากให้เจ้านั่นถามทางซุมเอื้อยอ้ายก่อน
แม่น
ลมหนาวเป็นพิเศษเลยวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เปิดสู่สู่สู่คนก็ยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบกับพ่อได้มื้อนี้เนาะทางสบุญก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายาม ที่บ้านของน้องแต๋วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอบ่ได้มาเนาะ มาตั้งแต่มื้อวันพุธ อยากบ่ได้มาเลยคาเวียกคางานเนาะ นี่ก็มาเข้ามาเบิ่งสิมาแจ้งบอกน้องแต๋วเรื่อง เฮ็ดเฮือนของน้องเพิ่นแหละเกี่ยวกับเฮือนกับซานเนาะบอก น้องแต๋วแล้วก็สิกลับพ่อพี่น้องเลย เพราะว่าทางเฮาก็มีเวียกอยู่ในเฮือนในซาน มาซอยเวียกซอยงานเพิ่นก่อนเนาะช่วงนี้ ก็ได้ ติดตามพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่น ถามมาหลายพ่อพี่น้องเลยคือเห็นทางทีมงานแบบคล้ายๆแบบว่าทางปู่นี่เป็นแนวใดแนวใดเนาะ ก็คือได้แจ้งไปเมื่อวานเนี่ยอยู่พ่อพี่น้องเลยก็ได้แจ้งไปเกี่ยวกับตัวนั้นก็ได้แจ้งไปแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็สีได้บอกอีกทีนึง ในตอนนี้เขามาหาท่านน้องแต๋วเรื่องเฮือนเรื่องชานของน้องเพิ่นนี่แหละ ที่นี่ยังเพิ่มเติมต่อเติมแล้วก็จังว่ากัน แล้วก็ถามเบิ่งเรื่องสร้างเพิ่นพร้อมเนาะ เลย ก็ได้มาอีกเพื่อนพี่น้องเลย ลมก็หนาวเป็นพิเศษบัดนี้หนาวลมแห้งเนาะพายุพอได้พายุสิเข้าพอได้พายุสิมา แต่ปะเสื้อแขนยาวนี่บ่ได้เลย เย็นผิดปกติวันนี้ทั้งลมทั้งหยัง เป็นบันเป็นวันเพิ่นบอกว่ามื้อวันที่15นี่พายุสิเข้าเพิ่นน่ะเนาะ ครับมีแต่เราบอกระวังเบิ่งอะไรจะสิเข้าทางใดทางประเทศลาวหรือว่าทางใด เข้ามา หมู่บ้านเฮาบ่เนาะโอ้ย วันนี้ก็ ได้เข้ามาทักทายสบายดีอยู่ที่บ้านของน้องแต๋วเด้อเนาะตอนนี้ก็ยืนอยู่ หลังสวนผักของน้องเพิ่น นี่ก็ เบิ่งก่อน ไก่น้อยเขาได้อยู่แต่ว่าไก่ใหญ่นะเขาบ่ได้เนาะ มาอึกระลามขึ้นนะ เฮ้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 มาแล้วพุ่นอารมณ์ดีแท้เฮ้ย โอ้ แดดดันเต้นเลย อ๋อ กินข้าวกินน้ำนะบ่สองแม่ลูกนี่ นั่นกระทางกระแทงคือบ่เห็นบัดนี้กระทางเขาไว้ในพุ่นบ่ น้องแต๋ว แล้วก็มีกระถางอยู่นี่ วันนี้จะส่งบอกคือส่งเปียกแท้ กระทางเข้าไปในไปใน
ไม่แล้ว
สบายดีเนาะ
โอ้ย
เข้าไปในพู โอ้ยสบายดี
เอาไว้ในแล้วยันเจ้าของเพิ่นเอาไปเพิ่นยังจอบอยู่
ยังมีอยู่บ่ ยังมีอยู่ เพราะว่า คือจอบแท้ก็อยากได้แท้
สายยางก็ หมดเข้าในเลย ของเสือไว้
ห้องโซ่ไว้
เวลาเขาดึงมันกระดังกระดิ่งใส่
<laughs>
หลังกดกัน
โอ้ ด้านล่างให้เพิ่น ไม่ได้พักหญ้าตกตาเนาะ
ก็ใส่
ไปให้น้องแต๋วหาเครื่องหาหยังให้นุ่งให้ลูกให้เต้าก่อนเดี๋ยวเบิ่งทางในเฮือนในชานก่อน กระทางกับเขาไว้ในผู้เพิ่นว่าย่านเจ้าของเพิ่นลักไป มาจอบมามองคู่มือเพิ่นว่า โอ้แต่ว่าน้ำล้นนะแต้ว น้ำล้นน้ำล้น เพิ่นไปนุ่งเครื่องให้ลูกก่อน สายยางก็เอาเข้าในเพิ่นน่ะ กระทางก็ใส่แล้วเอาเข้าใน ความปลอดภัยเนาะก็ปกติน้องเพิ่นของพี่น้องเอ้ย ไปปิดแล้วบ่ ไปละ รถเดี๋ยวจ้าง ใส่งามจ้ะ แต่อาบอยู่เป็นใหม่ๆสิ ยังไม่ล้างหน้าจ้ะ
อาบแล้วยังไม่ได้ล้างหน้าทุกเขียว
โอ้อาบจังไรวะอาบแต่ไม่ล้างหน้าทู่เขี้ยว
มันลมแห้ง ลมได้นะ
บ่กล้าแปรงแค่แค่
เลย
ตายล็อกกันนี่ ผู้สาว
อาบครึ่งคอลงไป
อาบแต่เครื่องคอลงไปบ่ล้างหน้าแปรงแข้ว
เลยผมยังพันวีสับ
ไหวล็อกกันนี่ ไปล้างหน้าเป็นเขียวคนวะ กินข้าวแล้วว่าตอนเช้านี่
กินแล้ว
ได้ยังกิน
กิน ไข่
มีใคร เดี๋ยวมีคนจบๆมองๆเห็นมาอีกเด้อบ่
ก็มาแบบนั้นแหละเขาก็ระวังอยู่
คนในบ้านนี่บ่
พวกบ่หลับบ่นอนหั่นแหละ
โหบ่รับบ่นอน
เลย
จะคือขยันแทบไปเฮ็ดหน้าไปสิดอก บ่รับบ่นอนหาแต่ซอกแต่เอาของคนอื่นติ
หาแต่เอาของคนอื่น หมูแห้งๆอยู่
พอแล้วจ้ะเรามานอนนำอยู่บ่
มาอยู่คนไปเฮ็ดเวียกแต่เช้า
ใครอยู่มีเรายังมามีแต่พอมานอนนำอยู่
มีแต่พอหั่นแหละ
ดูว่าเบิ่งบ่ ดูว่าเบิ่งให้เขาสิย่านดูบ่ตีใหญ่ซับนิดหน่อยนึง
เปลี่ยนกันลุก
เป็นกันดก แต่ยางนี่ปวดบ่กลางคืนนะหรือว่าม่วน
บ่เขาดึงไปสิ
โอ้ดึงส่วนหนึ่ง
เลย
แบบว่าสมมติว่าเขามาอย่างแหละมันกะสิ นั่นไง เป็นหยังคมท้อง
หมดแล้ว
อย่าว่าเจ็บท้อง
มา
จะพาไปหาหมอแล้วมันเจ็บท้อง
บ่มีนั่งท้องเสมอกันเลย
แม่นบ่ ไปยังท้องหั่นนะ ลมเนาะ
เลย
นะมีแต่พยายามเช็คเบิ่งเครื่องเบิ่งของเฮาให้แหน่เพราะว่าความปลอดภัยมันบ่หา อย่างหนึ่งก็แคมทางเนาะ
แม่
ไปเข้าในไปลม ได้สิใช่นะ
เดี๋ยวพาว่าสิทำอะไรอยู่ ว่าสิทำบัดอย่างก็คือว่าบ่มีเวลา
หืม
ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้อยู่บนนี้
เช็ดห้องน้ำให้เจ้าอยู่นี่
เลย
เอ้า เช็ดได้บ่ซั่นเนาะ
นี่อยู่เสียเนี่ยก็ได้อยู่ ยังเข้าไปอยู่ แต่ห้องน้ำมันก็บ่ใหญ่
สิถามเอ้ย
เลย
ผู้ใหญ่เพิ่นเช็ดห้องน้ำให้เจ้าอยู่นี่ต่างหาก
แม่นแล้วเพิ่นว่าอยู่ในหันเพิ่นว่าเฮ็ด ห้องเก็บเครื่องก็ได้ เพิ่นสิเฮ็ดให้หมดเลยวันนี้
แต่สิให้เดินท่อลงตัวนี้
แม่นเพิ่นว่ามันสิง่ายกว่า เวลาแขกคนมาก็ย่างมาทางนี้ก็เข้านี้เพิ่นว่า มันสิงามกว่า
อันนี้หันเอื้อยตั้งใจบ่ได้เพราะว่างบชวนโตค่าสร้างตัวนั้นก็บ่เตียงได้คุยกับสร้าง ว่าให้เพิ่นสิเฮ็ดจังไดเอื้อยก็ต้องถ้าถามบ่เตียงเด้อ
โดยทางนี้นี่คันว่าสิเฮ็ดหันพ่อกับแม่เพิ่นรับผิดชอบเอง
ค่าสร้าง
แม่น
บล็อกแบกหยังเนาะ
โดย
เพราะแต่ว่าห้องตัวนี้หันเพิ่นสิไว้
เพิ่นว่าเป็นห้องเก็บเครื่องก็ได้
บ่อยากเฮ็ดเก็บเครื่องก็ทุบออกแล้วก็ไว้กั้นห้องก็ได้ ไปค่ะไปเบิ่งไป
อืม
โอ้ยอยู่นี่
ย่างออกมาจากเขานี้ได้
มันสิบ่เจ้าบ่น้องบ่แลนเจ้าอยู่นี่ได้นี่
ก็บ่จอกันได้
เช็ดห้องน้ำ
ก็มันก็ย่างมาสิ ก็ทำไมก็ได้แล้วเพื่อหาอาบน้ำกับ สุโขก็อยู่หันเขาก็อาบน้ำอยู่นี่
ทางพ่อกับแม่เพิ่นโทรมาคุยกับเจ้าบ่
ก็บ่ไล่ให้เขาถามทีมงานได้เทื่อแล้ว แล้วก็เห็นว่าทีมงานยุ่งๆกันอยู่
อ๋อ ทางผู้ใหญ่มาทางบ่ไร่
แม่น
บ่ไร่อยากให้เจ้านั่นถามทางซุมเอื้อยอ้ายก่อน
แม่น
เออถ้าว่าเพิ่น
แล้วก็ว่าสิถามบ่เตียงอยู่มาบัดใดเพิ่นก็พาวแน่เขาก็บ่มีโอกาสได้บอกเพิ่น
พ่อกับแม่เพิ่นทางบ่ไร่
อืม
เพิ่นอยากเฮ็ดห้องน้ำให้อยู่นอก
อืม
ตัวในหันไว้เฮ็ดห้องเก็บเครื่อง
อืม
ก็ตัวนี้หันเอื้อยตั้งใจคนเดียวบ่ได้เด้อน้องเด้อ
แม่น
บ่ได้แต่ว่าให้บ่เตียงเพิ่นกลับมาแต่บ้านน้องเมฆเดี๋ยวก็ถามเบิ่งถ้าเพิ่นว่าจังไดเนาะ
แม่น
แต่เฮ็ดอยู่นี่มันก็ท่อมันก็สิบ่ได้ต่อมาหลายท่อ แต่ว่าเอื้อยก็ตั้งใจคนเดียว บ่ได้
อืม
ต้องถามหลายๆคนเนาะเพราะว่าเฮือนเจ้านี่ก็บ่แม่นคนหนึ่งคนเดียวเฮ็ด
เลย หลายคน
หลายคนเฮ็ดเนาะ
แม่น
สมทบหลายคนทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น แต่เฮิงนะบ่เพิ่นให้ถาม
ก็เฮิงอยู่ตั้งแต่บ่ไล่ขึ้นเหนือรอบแรกบ่
วันนี้บ่ไล่เพิ่นให้เจ้าอ่านถาม แต่เราบ่กล้าถามทีมงานบ่
ก็อยากถามผู้ใดก็คือว่าผ่าวไปหมดก็เลยมีแต่เอื้อยนี่แหละเห็นอยู่ตลอดก็สิถามเอื้อยก่อน
แต่เอื้อยหันจังใดก็ไล่เอื้อยนะเพียงข้างในข้างนอกก็ได้แต่ความสะดวกความของมักของคนเนาะแต่ว่าเอื้อยสิ เว้าคนเดียวกับบ่ไล่ว่าไล่อหยังอะนะเนาะก็ขึ้นกับ
แม่
ถามเบิ่งทางบ่เตียงอีกเพราะว่านี่ได้ปะขึ้นเบิ่ง พอส่วนตัวที่กั้นห้องส่วนตัวนี้หันมาทางบ่เตียงเด้อน้องเด้อ
แม่
ก็เกี่ยวห้องน้ำนี่มันก็ถามว่าเสียหายบ่มันก็เสียหายหลายอย่างอยู่ สิเป็นพวกหยังแต่ว่าคือว่าแต่ทั้งแม่และก็พ่อเพิ่นว่าอยากให้ไว้ให้เก็บ เครื่องก็ดีเนาะ
อืม
แต่เอื้อยก็ ได้แต่ว่าได้ฮู้รับฮู้นำแล้วเนาะถ้าว่าทาง บ่เตียงเพิ่นว่าแล้วแต่ก็สุดแล้วบัดนี้ เพราะว่างบส่วนตัวนี้หั่นค่าสร้างส่วนก่อนี่เป็นของทางบ่เตียงเด้
อืม
เอื้อยมีแต่ว่าต่อเติมซื้อเครื่องซื้อของมาเพิ่มหรือว่า เป็นคือลูกกอกลูกแก้วเนาะ
แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นสิเฮ็ดให้อลีเฮาก็ ยินดี แต่ตอนนี้นี่แหละมันก็เฮ็ดคันมันก็อยู่นี่ก็เป็นห้องเลยห้องนอนเลยก็ได้เนาะ อันนี้เครื่อง
แม่น ก็ตัวนี้หั่น ก็ที่ว่าก็ผิดนี่ก็บ่ผิดได้เพราะว่าเขาเฮ็ดห้องน้ำบ่
แม่
<laughs> ว่าผิดก็มันเพราะว่ามันสิโทษช่างบ่ได้เพราะว่าเขาเฮ็ดห้องน้ำปัจจุบันเฮ็ดอยู่พี่ก็พี่มันก็บ่เป็นห้องน้ำแล้วมันก็เป็นห้องนอนนั่นแหละ
แม่
ว่าได้คุยกับเพิ่นตะกี้เลย
มา เออ
มีแต่ว่าเอื้อยหันหับผู้นำแล้วเนาะตอนนี้เอื้อยตั้งใจแทนบ่ได้เด้อน้องเด้อมีแต่
เลย
ถามบ่เตียง ทำ ยังลูกไปดิ่งกับลุงไปไปดิ่งกับลุงไปลูกไป ไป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 ดิ่งกับลุงไป ให้ว่าตรงมีดินโอ้โหไปไปอยู่ลานไปดินแน่ฮะซื้อก็ต้องพนมไปลานเด้อ เออ ปดเป้าฟังความตีก้นรถเมล์บ่อยู่นั่น <laughs> ก็ถามว่าก็เฮ็ดทั้งสองก็ได้น้องเอ้ยถ้าเฮ็ดอยากเฮ็ดข้างนอกหั่นน้องก็เฮ็ดทางพุ่นก็ได้เนาะหรือว่าอยากเฮ็ดอยู่นี่ก็คักมันก็สิบ่จ้ออันน่ะทางลงบ่
เพิ่นว่าคันเฮ็ดอยู่นี่แล้วอยู่นี่ก็บ่เฮ็ด
เฮ็ดแต่ห้องเดียวข้างนอกคือจบ
แม่น
แล้วก็เมื่อวานนี้เอ้ยก็ได้มาบอกเจ้าอีกเทื่อนึงได้มอบเงินให้ทางบ่อเตียงแล้ว
โดย
ส่วนตัว5,000คือครบหมดแล้วช่วง ส่วนสาบกับเทพื้นติดบานประตู มีแต่ รอถ่าแต่สร้างมาอย่างเดียวบัดนี้
โดย
สร้างเพิ่นมาเฮ็ดส่วนตัวนี้แล้วนี่ตัวที่เจ้าถามเอื้อยนี่ เอื้อยนะคะพูดนำได้แต่ว่าเอื้อยตั้งใจแทนบ่ได้เด้อ
โดย
มีแต่ให้เจ้า นั่นแหละ
ก็ทางบ่ไล่ก็อยากให้เฮาด่วนอยู่อยากให้เฮาปรึกษาบ่เตียง
ถามเบิ่งน้องเอ้ย
พอมัน หลายมื้อแล้วเป็น10ปลายมื้อแล้ว
เนี่ยในใจน้องได้สะ
บ่ได้ก็ได้
มองใดก็ไล่ สำคัญคือตัวเจ้าเองนั่นแหละ คือเห็นข้างในนี่ความปลอดภัยเพื่อเดินเดิน ไม่ได้ออกประตูข้างนอก คือออกมาจากห้องกับเข้าห้องนี่เลยเนาะ
บ่นี่ก็ปลอดภัยอยู่
โอ้ย องนี้บ่ปลอดภัย ก็อันนี้ก็คือว่าแหละจะมาอยู่นอกก็ชุดแล้วอันนี้ก็ทำทั้งบ่เตียงเพิ่นก็ก็จังว่าให้แหละ
แต่ว่าเพื่อคนภายนอกมาเข้าแน่มันจังสบายแน่
และเนาะว่าทางมีเนาะ
นี่
คน มีขนมยั่วอะไรนั่นเลิศบาทนี่ บ่กินเลิศ
มันหวานนะ หวานบ่
มันเป็นช็อกโกแลตกบข้างในอยู่
อืม นอกจากตัวนี้แล้วบ่มีแล้ว
<laughs> มีเหรอมีนะกินได้ซื้อมาฝากคนอยู่
ครับให้เพิ่นนะฮักให้เพิ่นตัวหน่อย
อาจารย์ แล้วกินลองดูมันนั่นช็อกโกแลตอยู่ข้างนอกน้องพิงก็กิน
เลย
เออน้องพิงก็กินอยู่นี่
ก็ ได้อยู่
กินเบื้องจ้านะปลามันบานแห้งกับ
เนี่ยคำมันหวานแห้งก็บ่อยเพิ่นกินนั่นน่ะ
มันมีแต่ช็อกโกแลตข้างนอกแหละ
ธรรมดา
ธรรมดาบ่เล่นนะนะ บ่เล่นนะไว้ไป
น้องสาวมีเรื่องปรึกษามื้อนี้
อ้าวมีหยัง
ขนาดพ่อก้อนขนาดมีเรื่องอยากเว้านำเพิ่นว่า
เอ อ
ตกใจเบิดอยากเว้านำเอื้อยหลายมื้อแล้วเพิ่นว่า
เนาะ เออ
แต่บ่มีเวลาต่างคนต่างบ่มีเวลาเพิ่นว่า
แม่นโอ้ยซับตีนป้าเด้เนาะ
ปะเด้อ
ฮะ
เออ
เอาขนมลูก
ทับตีนป้าดิเรื่องค่าเกือบอยู่ตัวเจ้าของหั่น
เออ
วันว่าทั้งแม่กับพ่อเพิ่นทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่ไรไปเฮ็ดของน้ำให้ทั้งนอกหม่องนี้
โอ้
แต่ตัวนี้หั่น จงไว้เก็บเป็นห้องเก็บเครื่อง
แล้วให้กินให้แบบอยู่นี่มันจังบ่
เออเออเออ
อันนี้ข่อยก็ได้บอกว่าเอื้อยสิตัดสินใจคนเดียวบ่ได้
แม่น
ไม่แต่ว่าถามบ่เตียงเนาะ
แม่นแม่น
ส่วนก้อนี่เพราะว่าค่าสร้างนี่มาจากบ่เตียงค่ะ
แม่น
ส่วนก้อนี่ เพราะว่าบ่เตียงแล้วชี้ว่าจังใดก็
ก็
ตั้งใจให้บ่เตียงเรา
ก็ แล้วก็สิ
เพราะว่าเอื้อยนี่จังใดก็ไล่เนาะ
แม่น
ทำมาหลายคนเนาะไป
โอ้ยเสียมสิถึกตีนแน่เนาะ
เพราะเพื่อนเจ้านี่ก็บ่แม่นคนหนึ่งคนเดียวเฮ็ดถ้าคนเดียวเฮ็ดก็มันก็สิตั้งใจแบบใดก็มันก็ได้นี่หลายคนหลายมุมมองเนาะ
ก็ที่แน่ๆก็ขึ้นอยู่กับน้องแต๋วนะว่าเพิ่นสิเอาแบบใดก็
แต่มีแต่สำคัญที่สุดก็ตอนนี้นั่นอยากให้สร้างนะไม่เฮ็ดชวนตัวนี้ก่อนนี่ <laughs> ไอ้สาบกับเทพื้นติดบานให้เจ้านี่
เลย
เนาะสำคัญที่สุดนี่ตอนนี้ เพราะว่าความปลอดภัยและทางก็ยังเอาเข้าไว้ในผู้
หืม
เจ็บหมด
ทางทายกทายาเก็บเข้าไว้ในนะเจ้าของเขามาจวบผู้มือนะ
เอ้า บ่
แม่น
โอ้
เลยว่า เอาความปลอดภัยเนี่ยตัวไว้ก่อน
โอ้ ระวังเด้อซะเนาะ
ได้บอกคนกับเมื่อวานนี้ได้มอบให้ทั้งบนเตียงครบแล้วส่วนตัวนี้
เลย
แต่ว่าเตียงแล้วว่ารอถ่ายไปสร้างอย่างเดียว เตียงเป็นพาน้องเมฆลงไปปากซี ลงไปบ้านน้องเมฆ ประมาณ มื้ออื่นบอกคนกลับมาเนาะมื้ออื่นตอนเว้น
แม่น บืนคือว่าซั่นน่ะ
มื้ออื่นกลับมาแล้วก็สิขามไทยบัดนี้ มีเวลากับพ่อคนกับถามเบิ่งน้องไว้เธอพื้นที่ผู้ใหญ่เพิ่นก็เราบอกเนาะ
มา ลุงมา ลุงไหวไหม
เลย
ไหว
อันนี้ก็ ตามมาคักบ่นี่หอยก็คักแล้วนี่อยู่เนาะใน
เออคันได้ว่าไว้เก็บของเก็บหยังเลยก็คักแหล้วเนาะ
แต่ว่าอนาคตอยากเฮ็ดห้องนอนก็ยังเฮ็ดได้เด้เอาตัวนี้ออกแล้วก็มาก่อพี่เนาะ
แม่น ทุบตัวนั้นเนาะ
พ่อห้องหนึงลูกห้องหนึงแม่ห้องหนึง
อืมก็คักอยู่ตัวนี้เป็นห้องเก็บของเก็บหยังก็ ห้องน้ำน่ะเฮ็ดอยู่พุ่นบ่อยากเฮ็ดอยู่พุ่น
นี่มองใดก็แต่บอกอ้ายเจ้านะ
อุ้ย
แม่เขาลงไปกับเขานี่ได้
อ๋อ
แดนเลย
เออก็เฮ็ดติดแดนนี่เลย ก็ดีคือกัน
ไปเจอที่พูดแบบต้องได้ขุดขุมไหมเนาะ ก็ว่าง่ายว่า
เฮ็ด
ถ้าเฮ็ดอยู่นี่หันเหาะตัวด้านหันคือบ่ได้เฮ็ด
แม่นก็สิบ่ได้เป็นห้องน้ำเท่านั้นน่ะก็สิเป็น
แม่น เอ้า
ก็คักอยู่
แต่คนละแบบ อันนี้ก็อ่ะเนาะก็
แม่น
เราถามมึงทีมงานหลายๆคนเด้อแถวเด้อ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดถ้าเพิ่นเฮ็ดกับเพิ่น มันก็ติดกันน่ะเนาะมันซ้ำว่าเกือบว่าอันนั้นเพิ่นแหละย่างมาน้อยเดียวนี่
โอ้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  ไปลุงไปลานไปลานเสียวเสียมวัดรุดแล้วพู
โอ้โห
เจ้ายาแล้วรถลุงอ่ะ ไปเรียกลานไปเจ้าไป อันน่ะลานพระดินคลองถึกด้วยค่ะ
นี่เลยหนึ่งสองสามลืม
ติดแล้ว
ไป
อ่ะขนมนี้ไว้ลูกด้วยอ่ะ
เลยขอบใจ
โดย แต่ว่า เก่าอยากหวานดูเป็นช็อกโกแลตแต่ว่าต้องพิงเพิ่นแกะแล้วสองก้อน
อืม
ในรถบ่ได้ซื้อขนมเลยมานี่มาแบบข้าวแน่เอ้ยกับสีข้าวเมื่อเวียกแน่
เลย
เนาะ แล้วเมื่อวานนี่ไปงานได้พ่อนอยู่บ่
บ่
บ่ได้พ่อนจักรอบเลย ไปคือว่าแต่งตัวเต็มชุด
เห็นสุดแล้ว
เพิ่นบ่ได้มีตู้มีเพลงนึงบ่
มีอยู่ เขาเอา มือตีมาติด
เสพสดบ่ แต่บ่ได้อยู่บ่
เห็นแต่เมียวอะไรแล้วควันหยกควันหยกอยู่
บ่คือหมอน้ำเล่าในจักบาท ปล่อยผีอะ
อยากเอาอยู่
ข่าวลูกบ่
หาลูกแน่
ลูกก็อุ้มลูกกันดาวแพ้เจ๊แล้วแหละ แพ้เจ๊แล้วก็แพ้ตะโลมัดแอว พ่อนอะไรปล่อยผีอะมือนึง
ปานนั้น
ประมาณนั้นหรอกติ
เท้าเพี้ยนพนท้ายสลองเพี้ยนพน
น่ะก็ใกล้แล้วโรงเรียนไงสิได้เอาบ่จักบ่น้องบ่มื้อนี้บ่
เลย มื้อนี้
คือว่ายังเหลือแต่เทกันเปื้อนบ่
บ่อันนั้นอัดทวน คือสิแม่นมื้ออื่นมื้อนี้ยังเมาค้างอยู่
เพราะว่าสร้างขึ้นเฮือนพอสร้างเลยเนาะ
เลย
แม่นแม่นแม่น โอ้ ให้ดินกับลุงผู้ให้ลุงยั่วไปดินซะ <laughs> เก่าบ่ได้ดินไหน
เลย
ลุง ไปอันนั้นบัดนี้มีแต่เบิ่งก้อนน้องเอ้ยตอนนี้หันก็ตามนั้นแหละเด้อ และเฮือนซานเนาะลมวุ่นๆเลย โฮดเอาบ่พักบ่นี่
หมดแล้ว
โฮดเลย
ใส่ฝุ่นแต่เช้า
โอ้ ใส่แต่พุ่นบ่โฮดห่วยเหี่ยวนะฮะ
หมดเยอะแต่แรงแล้ว
ป้าขี้ควายดิบเลยอันเป็นเปียกเด้อบ่มานะ
เปียกหันแล้วมันจะงาม
บ่
อันตัวแห้งหันบ่งาม
บ่
มันสิใส่เป็นก้อนมันอันนั้นปวกขึ้น
ต้องเอานั่นมาหว่านมาอีกผักอะ บัวสิรอดอยู่บ่บัวเลยคือเดืองจะจอดแท้
จัก
<laughs> เบิ่ง
งัวเหยียบนะ
เบิ่งเป็นตาแท้
งัวเหยียบก็เลยเป็นแนวนั้น ถ้าติดแล้ว
หืม
ติดแล้วกำลังติด
ติดแล้วบ่ ไปเอาขนมเข้าไปไว้ มา เฮ้ยบัดนี้ เออมีเชื่อเฮ้ยมีเชื่อไหม
พอไปโมอายุวัด
หึ
โมอายุวัด
หมูเอา เท่าไหรอ่ะหมู
50บ่
50,000เพิ่นว่าไปบัวซ่าเอา
ไปบูชา
<laughs> ไปมั่วอยู่วัด โอ้ ตอนนั้นแม่น่าไปมั่วนะ โอเคท่าน้องเอ้ยขอจบคลิปก่อนแล้วก็รอถ่าเบิ่งเนาะมาทำการจะเป็นจังใดเกี่ยวกับของน้ำของในที่น้องปรึกษากับเอ้ยกะ นี่แต่ว่าเอ้ยเขาพูดแล้วตัวนี้หัน กะให้เจ้าไปถามทางทีมงานอีกเทื่อนึงเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีเนาะ
สบายด
โดยไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดี
ี